สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่ทิพย์มาอัปเดตเฮ็ดบ้านจ้ะ เพิ่นจะขึ้นไอ้โครงหลังคาแม่จ้ะ ขึ้นโครงได้ประมาณมือสองมือจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์พามึงจ้ะ ไปจ้ะ เพิ่นขึ้นโครง เพิ่นขึ้นโครงแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์พาเลาะมึงข้างในจ้ะ นี่จ้ะ ข้างนอกก็จะเป็นใส่ค่ายืนออกมา อยู่นี่เขาจะเฮ็ดนี่ส่วนมากจะเป็นไม้เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง ไม้ละไม้ทุกอย่างจ้ะ แต่ว่าก็มีเหล็กผสมน้อยหนึ่งนี่จ้ะ บัดนี้ก็เข้าข้างในเนาะจ้ะเนาะ เข้าข้างในอัปเดตจ้ะ นี่จ้ะ โครงเพิ่น โครงเพิ่นเฮ็ดจังซี่ แล้วเพิ่นก็จะมีแบบว่า อ่า โครงนี่ก็คือแบบว่าให้เขามาวัดแล้วก็สั่งแม่จ้ะ บ่ได้เฮ็ดเองเด้จ้ะพี่น้อง อ่า สั่งไปให้เขามาวัดเอา วัด วัดไซส์วัดขนาดวัดอีหยังจังซี่แหละจ้ะ แล้วก็สั่งให้เขาเฮ็ดนะ เนี่ย ก็จะเป็นจังซี่จ้ะ โครง ไอ้ตัวตัวนี้ก็เป็นที่มึงเนี่ยจ้ะ ไม้ ไม้นี่สี่จักบานหนึ่งสองห้าห้าแผ่น ห้าแผ่นนี่ยาวเลยเด้อจ้ะ ไปลองไปตามไอ้บ้านนี่จ้ะ แต่ว่าเขาหังบ่ได้บ่ได้อันนี้กับบ้านนะจ้ะ เขาแบบว่าเขายึดของเขาเองไหมจ้ะ ยึดกับกำแพงนี่จ้ะ ยึดกับกำแพงนี่เอง บ่ได้บ่ได้ไปยุ่งกับตัวบ้านไหมจ้ะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้จ้ะ โครงเขาแม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ เนี่ย อัปเดตเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ก็บัดนี้ก็สิใส่ใส่ไม้ใส่ไม้คือจังคือจังสิจ้ะ ไม้ไอโอเพิ่นเอิ้น โอ เอส บี นะบัดนี้ก็สิไปปูข้างบนแม่จ้ะพี่น้อง ปูข้างบนไอ้หลังคาแม่จ้ะ ปู ปูทั้งโครงเขาได้จ้ะ ปูทั้งโครงเขาบัดนี้ปูแล้วก็จังสิมาใส่แบบว่าใส่หลังคานำที่หลังแม่จ้ะ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดจังซี่จ้ะอยู่นี่ อ่า ปู โอ เอส บี แล้วก็ใส่หลังคาแม่นบ่จ้ะ จังสิแล้วแม่จ้ะข้างบนบัดนี้ข้างล่างนี่ ตัวช่องข้างล่างนี่จ้ะก็สิได้ใส่แบบ insulation ที่เป็นฟอกที่เป็นแบบว่าเป็นใยเป็นใยกันความอุ่นแม่จ้ะสำหรับแบบว่ากันความอุ่นในบ้านแล้วก็กันหนาวข้างนอกจังซี่นะตัวนั้นตัวเป็นใยอะแม่จ้ะก็สิใส่เป็นซ่องเป็นซ่องไปจังซี่จ้ะใส่เป็นซ่องเลยจังซี้บัดนี้ก็สิใส่ประตู ประตูหลังบ้านตัวนี้พอดีเหมาะเลยจ้ะพี่น้อง เหมาะสำหรับย่างเข้าในสวน เปิดประตูย่างเข้าสวนเลยจ้ะใกล้มากเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยประตูเนี่ย ประตูใหญ่เพราะว่าเพิ่นบอกว่า เวลามันย้ายของเข้าของออกอ่ะมันประตูน้อยแล้วมันลำบากแล้วว่าเราก็เลยเอาประตูใหญ่จ้ะ บัดนี้ก็ มาทางนี้ ตัวนี้ก็เป็นประตูสำหรับห้องเก็บเก็บของในบ้านไหมจ้ะ ย่างมานี่แม่นบ่จ้ะเป็นประตูสำหรับห้องเก็บของในบ้าน เนี่ยโค้งเขาจะเป็นจั่งซั้นจ้ะพี่น้อง โค้งเขาจะเป็นจั่งซั้น จะเป็นจั่งซั้น ตอนเฮ็ดแม่ทิพย์บ่ค่อยได้มาสนใจดอกจ้ะเพราะว่าอั่น ก็สิบ่ได้ถ่ายให้มึงตอนเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแบบว่าบ่อยากยุ่งนำคนเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดนะ ก็เดี๋ยวสิมายืนถ่ายรูปอยู่มันก็แบบว่ามันมันบ่คือนะมันบ่ใช่นะแม่ทิพย์ก็เลยบ่ถ่ายจ้ะก็เลยมาถ่ายให้มึงตอนหลังเนี่ยจ้ะ ไอ้ที่คลุมผ้าอยู่ก็บ่แม่นหยังเด้จ้ะ คลุมผ้าอยู่นี่ก็เป็นประตูหน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านน่ะมันเป็นสองบาน นั่นจ้ะ มันเป็นสองบานจ้ะพี่น้องยังบ่ทันได้ใส่เพราะว่า เดี๋ยวก็สิได้ใส่ ตัวนี้ก็เป็นประตูนี่แหละจ้ะ ตัวคลุมผ้าอยู่นี่ก็เป็นประตูตัวนี้ เนี่ย บัดนี้หน้าต่างหน้าต่างก็นี่จ้ะหน้าต่างสองบาน เนี่ยหน้าต่างสองบานนี่จ้ะพอดีเลยจ้ะ ตัวนี้สิเป็นห้องครัวเด้จ้ะพี่น้อง ห้องครัวจ้ะ เนี่ย พอดีเลยแนมเห็นสวนดีชัดชัดมากจ้ะ มักหลาย เนี่ยมึงแล้วก็ งามไหมจ้ะ งามอยู่จ้ะกว้างขวางดีนี่จ้ะจะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้เลย ก็เหลือใส่หลังคาจ้ะ ใส่หลังคาเข้าไปใส่ โอ เอส บี เพราะว่าแฟนเพิ่นไปหาซื้ออยู่จ้ะ โอ เอส บี นะ ก็ของเฮ็ดเองบ่ได้นะจ้ะต้องแบบว่ามีผู้มีคนซอยนะ ผู้เพิ่นฮู้งานว่าซั่นเถาะเพิ่นมาซอยหมู่อะจ้ะ หมู่เพิ่นมาซอยเพิ่นฮู้งานกว่าก็ของก็แค่เป็นลูกมือเพิ่นนะจ้ะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ก็ เพิ่นเพิ่นมาซอยเฮาก็เป็นลูกมือเพิ่นซื่อๆเพราะว่าคนกับของบ่ค่อยฮู้เรื่องนะ บัดนี้ช่องสองช่องนี่ ช่องสองช่องนี่เด้สิได้เปิดออกได้จ้ะตัวนั้นเป็นห้องครัวแม่นบ่จ้ะประตู สิเข้าไปหาครัวแม่จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างเป็นหม้องนั่งเล่นแม่จ้ะ ห้องนั่งเล่นนั่งเบิ่งโทรทัศน์นะจ้ะสิแบบว่า เปิดแม่จ้ะเปิดทะลุหากันนะ สิเปิดทะลุหากันถ้าฟังทางนี้แบบว่าปิดหมดแล้วมีประตูหน้าต่างหมดแล้วมีหลังคาหมดแล้วก็ คือเปิดหากันจ้ะพี่น้องเปิดหากันให้มันกว้างขึ้นว่าซั่นเถาะ นี่จ้ะใยที่แม่ทิพย์เว้าว่าเดี๋ยวเขาก็สิใส่ข้างบน เนี่ยเป็นใยจังซี่จ้ะ สิใส่เอ่อใต้หลังคาแม่จ้ะสำหรับเก็บความอุ่นแม่จ้ะ นี่นี่แหละจ้ะคือใยอันนั้นเขา เนี่ย ก็สิประมาณนี้จ้ะแม่ทิพย์บ่อยากจับเพราะว่ามันคันจ้ะ แบบว่ามันมันแบบว่ามัน มันเป็นใยพวกใยสงเคราะห์ใยหยังสินะมันคันมันเฮ็ดให้คันให้ แม่ทิพย์ก็เลยบ่อยากจับจ้ะเนี่ยจังซี้ นี่เลยจ้ะ ก็ประมาณนี้แม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงจ้ะว่าขึ้นหลังคาแล้วเดี๋ยวแม่ทิพย์สิขึ้นบันไดสิพาขึ้นไปมึงข้างบนเด้อจ้ะ มึงหลังคาข้างบนจ้ะเดี๋ยวขึ้นบันไดก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบันไดเพิ่นเอาบันไดไว้นี่พอดีพอดีเลยแม่ทิพย์ก็ ขึ้นเลยบัดนี้เนี่ย นี่จ้ะประมาณนี้ เนี่ยมันสิได้ใส่หมดเลยเด้อจ้ะใส่ใยแบบว่า อ่าสำหรับกันความอุ่นแม่จ้ะ นี่จ้ะข้างบนเขาจะเป็นจังซี่จ้ะพี่น้อง เป็นจังซี่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็เป็นจังซี่ ข้างบนเขาจ้ะ อัปเดตให้เมืองจ้า แม่ทิพย์ก็มาอัปเดตเพราะว่าแม่ทิพย์ถ่ายให้เมืองตะแหลกเนาะจ้ะเนาะถ่ายให้เมืองตั้งแต่ อ่ากำลังขุดดินกำลังไอ้ อ่าเทปูนนะจ๊ะแม่ทิพย์ก็มาอัปเดตให้มึงเรื่อยๆจ้ะว่าไปฮอดไสแล้วนะ นี่จ้ะก็อยู่ประมาณนี้ ก็ โอ เอส บี ก็สิมาใส่ทั้งนี้หมดเลยจ้ะเป็นไม้อัดนะจ๊ะ มาวางในนี้แล้วก็จังสิมี หลังคา หลังคาต่อจ้ะ อยู่นี่เขาจะเฮ็ดจังซี่จ้ะพี่น้อง เห็นที่ผ้ามึงทางนี้ นี่เห็นบ่จ้ะ นี่ก็คือ โอ เอส บี เนี่ยบ่เป็นพวกไม้อัดไหมจ้ะ บัดนี้ก็ เพิ่นสิปูหมดเลยแม่จ้ะแล้วก็สิมาใส่หลังคาที่ ต่อแม่จ้ะนี่จังเสีย จังซี่จ้ะ อยู่นี่เพิ่นจะเฮ็ดจังซี่ล่ะ เวลาเฮาขึ้นหลังคานี่เฮาย่างไปเฮาบ่ต้องย้านอิหยังเลยจ้ะเพราะว่า มันมีไม้รองแล้วก็จังมีหลังคาแม่จ้ะนี่จ้ะ ฝั่งทางนี้ก็คือกัน บัดนี้มันดีตรงแบบว่านั่งหน้าบ้านสบายสบายเลยจ้ะพี่น้องใต้ต้นไม้แม่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อัปเดตให้มึงเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจนกว่าจะแล้วพุ่นละจ้ะเพราะว่า มึงว่าเขาเฮ็ดจังใดนะบัดนี้ก็สิ สิเฮ็ดจังซี่แล้วต้องไปต้องแบบว่า ไปติดต่อเขาให้เขาออกมาตรวจสอบให้พวกแบบว่าพวกอ่า ที่ เสื่อนว่าจังไงขออนุญาตแม่จ้ะให้เขามาตรวจสอบว่ามันได้มาตรฐานของเขาบ่จังซี่นะพวก ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เฮาไปขออนุญาตก็อบต.เนาะจ้ะเนาะอยู่นี่ก็เป็นพวก เฮ็ดงานเกี่ยวกับราชการแหละจ้ะเนี่ย ให้เขามาตรวจสอบเนี่ยประมาณนี้จ้ะพี่น้อง บัดนี้ เฮ็ดไฟเดินสายไฟในนี่ก็ต้องขออนุญาตคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะยุ่งยากจ้ะ หลายสิ่งหลายอย่างยุ่งยากจ้ะอยู่นี่ เนี่ยบานปลายไปหลายเลยเด้อจ้ะนี่เพราะว่านี่ เฮ็ดทุกอย่างก็บ่แม่นเคยซื้อได้จ้ะต้องใช้เงินคือกันจ้ะต้องขออนุญาตขออนุญาตก็ต้องใช้เงินได้จ้ะพี่น้องให้เขาออกมาตรวจสอบมาเช็คมาหยังนี่ก็ต้องใช้เงินจ้างเขานะจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเขามาหา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่แวะเวียนเขามาสนับสนุนจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย